สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี นะครับผมหรือว่าปั๊ม Follow นั่นเองนะครับ กับวิธีง่ายๆเลยนะที่ไม่ต้องเข้าสู่รหัสของ ไอ จี เรานะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับผมในเว็บของ KMM-TH นะครับผม .com ก็สามารถ search ไปในส่วนของ Google ได้เลยนะครับผมว่า เค เอ็ม เอ็ม แล้วก็ขีด ที เอช นะครับ หลังจากนั้นทำการกดเข้าสู่นี่นะครับผมจะขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับว่ากดเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีเขียนไว้เพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok YouTube หรือว่า Facebook อะไรก็จะมีให้ครบเลยเนาะ ส่วนในชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่มีนะสามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้ชื่อผู้ใช้ที่เราต้องการได้เลยนะผมก็กรอกอีเมลต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็กดติ๊กสองถูกตัวนี้ด้วยนะครับแล้วทำการกดสมัครสมาชิกได้เลย ก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะทำการเข้าสู่รหัสที่ผมได้สมัครแล้วก็เติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบกันเลย ตัวหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวนี้ผมก็ได้เติมเงินที่สองร้อยเก้าสิบบาทเนาะ อันนี้ก็จะมีบริการต่างๆมากมายเลยนะครับผมให้เพื่อนๆเลือกใช้เนาะว่าเพื่อนๆต้องการเพิ่มยอดติดตามยอดไลค์หรือว่าอะไรยังไงโซเชียลไหนนะผม ก็เลือกไปเลยผมสมมุติว่าต้องการ Facebook ก็เลือก Facebook ไปเลยนะผมนี้หมดเลยนะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับผม Instagram อะไรก็ครบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกทวิตหรืออะไรเงี้ยนะครับมีหมดเลยนะ มีดัน เอส อี โอ ด้วยนะครับผมของเว็บไซต์นะส่วนใครที่ทำการตลาดกับ Google นะผมก็แนะนำนี่เลยทำ เอส อี โอ เว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ไปกันในส่วนของ ไอ จี บริการแนะนำราคาถูกนะครับผมมีรับประกันด้วยยอดไม่ลดลงนะ อ่าในส่วนของตรงนี้นะครับผมบริการก็จะขึ้นมาแล้วเราสามารถกดเลือกได้หนึ่งทีนะครับผมว่าเราต้องการอันไหนอันนี้ก็จะมีเขียนบอกนะครับว่า ทำงานทันทีลดน้อยคุณภาพดีหรือว่าไม่ลดลงนะครับผมอันนี้ก็จะมีเขียนบอกเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มวิวถูกใจนะครับผมบันทึก คอมเมนต์นะครับผมติดตามก็ครบเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ตัวราคาถูกหน่อยละกันนะผมเขาบอกว่าลดน้อยเนาะก็ราคาสามสิบห้าบาทต่อ หนึ่งพัน ติดตามแค่นั้นเองนะผมค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเติมเงินก่อนดีกว่าเนาะเห็นเพื่อนๆหลายคนถามมามากเลยที่ผมในใต้คอมเมนต์นะ วิธีการเติมเงินนะครับผมก็มาในหมวดหมู่ของเติมเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไป ตรงนี้ช่องทางเราสามารถเลือกได้ผมว่าต้องการช่องทางไหนนะในคลิปมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับผมแต่เราสามารถเลือกได้เนาะเนี่ยมันก็จะมีให้นะครับผมนี่เลย มีช่องทางต่างๆมากมายเลยนะครับผมเพื่อนๆสะดวกช่องทางไหนก็ทำการชำระเงินช่องทางได้เลยเนาะหลังจากนั้นทำการใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินมันก็จะขึ้นหน้าชำระเงินมาให้เรานะ อ่ะโอเคผมทีนี้เราไปในคำสั่งซื้อดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวผมก็ขอเลือกเป็นเหมือนเดิมเนาะเป็น ไอ จี นะครับผมนี่เลยเขียนไว้ ไอ จี บริการแนะนำผู้ติดตามนะครับผมทำงานทันทีราคาแค่สามสิบห้าบาทเองเนาะอ่ะกดอันนี้เลย ในส่วนของตรงลิงก์นี้ให้เพื่อนๆทำการ copy link นะครับผม copy link ของ ตัวโปรไฟล์ของเรามานะครับผมยังของผมเป็นโปรไฟล์นี้เนาะก็คือเป็น ไอ จี ใหม่เลยที่เพิ่งสร้างสดๆเลยนะ ก็ทำการกดคัดลอก ยู อาร์ แอล ด้านบนมานะครับผมส่วนใครที่ใช้ในมือถือก็สามารถคัดลอกได้เหมือนกันนะทุกคน อ่าคัดลอกแล้วเสร็จแล้วทำการวางในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่เลย ปริมาณเราต้องการปริมาณปั๊มกี่ติดตามนะครับผมก็ใส่เลยเนาะขั้นต่ำสิบนะครับผมสูงสุดก็นี่เลยหนึ่งแสนนะครับผมก็ ขอสักห้าร้อยแล้วกันเนาะห้าร้อยติดตามนะครับผมตัวนี้ก็จะมีขึ้นค่าบอกด้วยนะครับผมว่าเท่าไหร่เนาะก็ราคาแค่สิบเจ็ดบาทเองนะทุกคนค่อนข้างถูกเลยนะครับผมส่วนเวลาเฉลี่ยนี้ก็เขาประเมินไว้ว่า ในกรณีที่ล่าช้ามากๆนะครับผมก็จะไม่เกินสี่ชั่วโมงเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วทำการกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่เราสั่งซื้อแล้วระบบก็จะขึ้นมาบอกแบบนี้นะผมเป็นหน้าตาสีเขียวๆแบบนี้เลยเนาะ เราก็สามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อของเราได้นะครับผมว่าเราสั่งซื้ออะไรไปบ้างแล้วเนาะก็จะมีบอกหมดเลยนะผมว่า เราใช้ลิงก์ไหนค่าบริการเท่าไหร่เริ่มนับตอนมีกี่ติดตามปริมาณที่เราปั๊มเท่าไหร่บริการไหนสถานะคืออะไรรอเริ่มรอดำเนินการอยู่ก็แสดงว่ารอระบบดำเนินการนะผม แล้วก็สามารถกดยกเลิกได้ด้วยนะสำหรับบริการนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนเปลี่ยนใจเอ้ยไม่เอาห้าร้อยแล้วผมเปลี่ยนเป็นพันหนึ่งดีกว่าก็กดยกเลิกได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมในส่วนของบริการของเว็บไซต์นะครับผมทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มาตรงบริการของเรานี้ได้เลยเนาะ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่ต่างมาให้มากมายนะครับผม Facebook YouTube TikTok ไอ จี ครับผม Twitter อะไรก็คือมีครบเลยนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยเนาะเราต้องการแบบไหนนะปั๊มติดตามเพจอะไรก็มีหมดนะครับ สมมติว่าเราต้องการปั๊มถูกใจโพสต์ตัวนี้นะครับผมเราสามารถดูรายละเอียดได้นะว่าอันนี้เขาเป็นยังไงอะไรไงก็จะมีแจ้งบอกหมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคครับผม ส่วนใครมีเพื่อนเยอะอยากมีรายได้เข้าเว็บอ่าอยากมีเงินปั๊มฟรียังไงสามารถกดตรงแนะนำเพื่อนได้นะครับผมตรงนี้ก็เพียง copy ลิงก์นี้นะผมส่งให้เพื่อนเราเนาะก็จะได้ค่าแนะนำนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนๆที่เราแนะนำมาเลยนะก็ถือว่าดีนะครับผม ดีมากๆเลยนะ ส่วนใครมีปัญหาตรงไหนก็สามารถกดตรงติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมก็จะมีหัวข้อให้อยู่เนาะ อ่าทีนี้ไปดูในส่วนของตัวประวัติกันว่าเริ่มดำเนินการหรือยังตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผมเวลาที่เราสั่งซื้อตอนนี้ สิบเจ็ดโมง สิบเจ็ดนาฬิกานะผมก็ห้าโมงเย็นเนาะเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวลองกลับไปดูในตัวของ ไอ จี เราดีกว่าว่ามีเพิ่มตามขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อุ้ยทุกคนขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่เลยห้าร้อย ห้าร้อยสามคนนะครับผมคือไวมากๆเลยนะเมื่อกี้ผมเพิ่งอธิบายในตัวของเว็บไซต์นะครับผมนี่ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วตรงนี้ก็มีขึ้นแจ้งเตือนมาอีกหนึ่งร้อยนะครับผมนี่เลย นี่นะครับผมสิบวินาทีที่แล้วเองนะแล้วดูมีรูปโปรไฟล์ทุกคนเลยนะครับนี่เลย โอ้โหเพิ่มยอดไลค์นะครับผมยอดติดตามนะครับผมได้หมดเลยนะใครที่ค้าขายผ่าน ไอ จี นะผมพ่อค้าแม่ขายอยากเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับผมแนะนำเลยบริการนี้ราคาถูกด้วยนะทุกคน ไม่แพงนะครับผมก็ตัวเว็บไซต์นะผมชื่อว่า KMM-TH นะครับผมก็จะเป็นโลโก้แบบนี้เนาะ ก็สามารถ search ใน Google ได้นะครับผมหรือไม่ก็สามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของตัวเว็บไซต์นี้ไว้ให้นะผมก็ลองเข้ามาใช้บริการดูได้นะ โหดีนะครับผมขึ้นไวมากๆเลยทุกคน แป๊บเดียวเองนะครับผมไม่ถึงหนึ่งนาทีนะไม่ถึงสามสิบวิด้วยซ้ำนะขึ้นมาห้าร้อยคนแล้วนะครับผมเราปั๊มไปห้าร้อยเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาปั๊มอะไรให้ดูอีกก็รอรับชมมาได้เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ